There was one.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Go With Eye นะคะก็พากันมาที่ดอยค้ำฟ้านะคะอุทยานแห่งชาติผาแดงนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะว่าวิวจะสวยงามแค่ไหนนะคะ
Like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
สำหรับดอยค้ำฟ้านะคะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติผาแดงนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเป็นพื้นที่ของหน่วยจัดการต้นน้ำแม่งายค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะไม่คุ้นชื่อดอยค้ำฟ้านะคะแต่ดอยค้ำฟ้านี่แหละเป็นทางผ่านนะคะที่เราจะไปอำเภอเวียงแหงนั่นเองค่ะ การเดินทางมาดอยค้ำฟ้านะคะจากตัวเมืองอำเภอเชียงดาวนะคะเส้นทางที่มาก็จะเป็นถนนลาดยางหมดเลยนะคะ จนมาถึงปากทางขึ้นดอยค้ำฟ้านะคะให้นำรถกระบะออฟโรดขึ้นเท่านั้นค่ะ ใครไม่มีนะคะทางอุทยานก็มีรถบริการค่ะ หลังจากขับรถขึ้นผ่านทางลูกรังมาแล้วนะคะเราก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีเท่านั้นค่ะก็จะถึงลานกางเต็นท์ค่ะ
Great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
ต่อจากนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปชมห้องครัววิวหลักล้านค่ะนี่สวยมาก เป็นห้องครัวที่แบบเหมือนภาพวาดเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำอะไรกินกันเดี๋ยวลองไปชมกันดูค่ะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so
และเมนูของเราในวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนั่นเองค่ะ
I feel my heart it race.
ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะกับอากาศเย็นๆแล้วก็วิวหลักล้านแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะนอกจากที่ดอยค้ำฟ้าค่ะ
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe.
เราจะพาทุกคนนะคะไปชมห้องน้ำกันค่ะ ซึ่งห้องน้ำของที่นี่นะคะค่อนข้างใหม่ เหมือนกับว่าสร้างใหม่ขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วห้องน้ำมี2จุดนะคะ ก็คือด้านล่างกับด้านบนนะคะ แต่ว่าด้านล่างเป็นห้องน้ำใหม่ ก็จะมีอ่างล้างหน้านะคะ อยู่ที่ด้านหน้าเลย แยกเป็นโซนชัดเจนนะคะ ฝั่งผู้ชายฝั่งผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ มีอ่างล้างหน้าให้เรา
My place, I feel my heart erase. So catch me if I fall.
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะมีรองเท้าให้เราเปลี่ยนนะคะ เพื่อความสะอาดของห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะแยกเป็น2ฝั่งนะคะ ก็คือเป็นส่วนของห้องอาบน้ำมี shower นะคะ แล้วก็เป็นฝั่งของห้องส้วมนะคะ
กางเต็นท์ก็จะมี เป็น ชั้นๆนะคะ ลักษณะก็จะคือจะเป็นชั้นๆให้เราเลือกได้เลย ส่วนด้านบนก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานที่กางไว้
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
เดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะมีร้านค้าสวัสดิการอยู่ด้านขวามือนะคะ ใครที่ขาดเหลืออะไรนะคะ สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยค่ะ รวมทั้งมีเตาไฟนะคะ แล้วก็มีถ่านขายด้วยนะคะ
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.
ด้านบนนะคะก็จะเป็นเต็นท์ของอุทยานนะคะ ที่กางไว้นะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคน น่าเสียดายมากเรามากางไม่ได้เพราะว่าเต็นท์อุทยานนะคะ จะกางไว้หมดแล้วสำหรับใครที่ไม่ได้นำเต็นท์มานะคะ แนะนำนอนเต็นท์อุทยานค่ะ วิวสวยมากๆ
So catch me if I fall.
ตอนนี้นะคะเราจะเดินทางกันไปที่ลานหินนะคะ เพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันที่ลานหินค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะพอเราเดินขึ้นมาเราจะเจอสามแยกนะคะ จะมีไปทางซ้าย ทางขวาหลังศาลาพุทธคำฟ้าแล้วก็ตรงไปด้านบนนะคะ เจ้าหน้าที่บอกเราว่าถ้าจะไปสวนหินให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ไปทางนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไปที่ ตรงไปนะคะ ตรงไปก็จะเป็นจุดสูงสุดของดอยค้ำฟ้านะคะ แต่เราเลือกที่จะไปสวนหินค่ะ เพราะว่าเราเหนื่อย ไปค่ะ
I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ทางที่เราเดินมานะคะ ตอนนี้นะคะ ทางก็เดินสบายมาก เพราะว่าเป็นทางแบบเรียบๆเลย มีแค่ตรงขึ้นเนินแค่ตอนแรกนะคะ ทางเดินสบายนะคะ ผู้สูงวัยก็เดินได้ จริงๆเราใส่รองเท้าแตะมาเดินก็ได้เนาะ แต่ว่าที่เนี่ย มีตัวคุ้นนะคะ เพราะว่าเราอะโดนตัวคุ้นกัดกันไปแล้ว
Said I'm falling fast, don't remember life before.
รุ่นไงเราเห็นดวงอาทิตย์อยู่ไกลๆแล้วนะคะ
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
เราเดินมาถึงกันแล้วค่ะทุกคน พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย เราเดินมาทันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหน ดอยค้ำฟ้าฟ้าอยู่ค้ำคน คนไม่อยู่ค้ำฟ้านะคะ เป็นคติเตือนใจที่เขาติดไว้ด้านบนค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิวกัน
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สวนหินนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ พระอาทิตย์ตกดินจุดหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆเลยบนดอยค้ำฟ้านะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ สวยมาก ว้าว เป็นอีกหนึ่งสถานที่แนะนำนะคะ ถ้าเรามากางเต็นท์ที่ดอยค้ำฟ้านะคะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ มาชมนะคะ เดินมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวนหินนะคะ หรือใครจะเดินขึ้นไปนะคะ ที่จุดสูงสุดของดอยค้ำฟ้าก็ได้ค่ะ
I'm falling Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
เดินกลับลงมานะคะ ฟ้าก็ใกล้มืดพอดีค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องทานข้าวเย็นกันแล้ว เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากชาบูค่ะ ชาบูร้อนๆกับอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากค่ะทุกคน
Misbehaved just so you'd notice too. Sneaking looks up and down.
เป็นมื้ออาหารง่ายๆนะคะ ที่ทานแล้วมีความสุขมากๆ
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
อุณหภูมิคืนนี้นะคะก็อยู่ประมาณ 18 องศานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามารับชมกันนะคะว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยขนาดไหนค่ะ
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะไปรับชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ แล้วก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นกันในยามเช้าค่ะ
Great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast. This night's gonna last. You got it all on. We like all the same tracks.
มื้อเช้าของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นอาหารง่ายๆนะคะ ไข่ดาวแล้วก็ผัดกะเพราหมูค่ะ เดี๋ยวเราทานข้าวกันเรียบร้อยก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ
Can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ